สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้กับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ อยู่ที่บ้านนาดง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาวเนาะ ตอนเช้าๆประมาณ 6 โมงเช้า มีเสียงไก่ขัน มีเสียงนกเขา นกกระจิบ นกอีหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างฮ้องปกแวกปกแวกอยู่เนาะ และกะที่สำคัญก็มีน้ำหมอกลงนะทุกคน น้ำหมอกแฮงขนาด เห็นบ่ น้ำหมอกเป็นสายเป็นยางไปเลยเนาะ น้ำหมอกเป็นยางมาทางพี้เลย เห็นบ่ ขาวๆ แม่นแล้วน้ำหมอก คันแนวนี้กะค่อนข้างจะโอเคอยู่เนาะ บรรยากาศนิ่ง บรรยากาศสงบ สงบดี แบบว่าค่อนข้างจะได้เรื่องหั้นนะ บ้านเฮามันกะส่ำนี้แหละเนาะทุกคน มันกะถือว่าคักแล้วนี่ สมบูรณ์แล้วนี่ เดี๋ยวตอนนี้ข้อยสิมาติดจักรเนาะ จูบน้ำขึ้นไปใส่เนาะ นี่ เห็นบ่ บรรยากาศยามเช้าๆนี่เด้อทุกคนเด้อ หมอกลงดีเนาะตอนนี้เนาะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศโคตรดีเลย สมบูรณ์ ตอนนี้เฮากำลังติดเครื่องจูบน้ำใส่เนาะ โอ้ ทุกคน เช้ามา โอ้ สวยมาเท่าใดน้ำหมอกแฮงหนาขึ้นเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาไปผ่าน้ำหมอก ตอนนี้เฮาก็ผ่าพอแฮงแล้ว เปียกเนาะทุกคน โอ้ย บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ สมบูรณ์ เสียงก็จะประกาศอยู่บ้านนะทุกคน ก็จะประกาศงานบุญเดือน 3 เนาะ บุญกองข้าวเผ่าผู้ไทนี่แหละ ประมาณนี้แหละ โอ้ย น้ำมาเลย โอ้ย บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้เฮากำลังอยู่ในหมอกเนาะ เฮากำลังอยู่ใน เห็นบ่ อ้อมข้างเฮามีแต่หมอก อะไรมันคือแฮงขึ้นเรื่อยวะ <laughs> น้ำหมอกแม่งแฮงขึ้นเรื่อยวะ เบิ่งสิลองผ่าไปผ่าเบิ่งซั่นนี่เนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดไป นี่ เดี๋ยวไปผ่าเบิ่งบ่อนมันหนาๆในต้นไม้ เอ้ย บรรยากาศในนี่นะ หมากโมมันงามแท้เนาะทุกคนเอ้ย หมากโมเฮาทดลองเบิ่ง ตอนนี้เฮาจะไปผ่าหมอกบ่อนหนาๆเนาะ <laughs> โอ้ สุดยอด เอ้ย บรรยากาศโคตรเย็นเลยทุกคนเอ้ย แม่งโคตรได้เรื่องเลย แจ็คสัน นิโค นิโคก็มานำนะ ตอนนี้เฮากำลังอยู่ในกลุ่มหมอกเนาะนี่ ทางข้างเฮานี่แม่นเบิดกลุ่มหมอก สมบูรณ์ สมบูรณ์ นี่หมอกแฮงตอนนี้ อยู่นี่นี่ น่าจะหุข้าวนัวเลยแหละนี่ แต่ว่า โอ้ย บรรยากาศโคตรเย็นเลยทุกคนเอ้ย โอ้ย บัดอยู่กล้องมันบ่อยากหนาปานใดเนาะ มันบ่คือโตจริง โตจริงแบบว่ามันเต็มไปเลย แบบบ่ต้องไปหาไสไกลนะทุกคน แค่อยู่บ้านเฮามันก็มีแหละ นี่นะ นี่ บัดเฮามาแล้วมันไปพุ้นวะ <laughs> เห็นบ่ บัดเฮามามันผัดไปทางนั้นเนาะ เฮ้ย หมากโมเฮากำลังเป็นหมาก เห็นบ่ หมากโมกำลังเป็นหมากเนาะ เฮาให้ปุ๋ยไป เฮาใส่ปุ๋ย วานนี้เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เฮาใส่ เฮาหยอด หยอด หยอด หยอดใส่ตามระหว่าง พ่อใหญ่เวียงลาวประกาศเด้อทุกคนเด้อ ทางนั้นเด้อ ฟังลาวเว้าก็ได้ เพราะว่าลาวเว้าเกี่ยวกับงานบุญ
แต่ว่าแม่นบ่หรือบ่แม่นก็บ่ฮู้ บางเทื่อก็ฮ้องบ่หรือว่าจั่งใด
อาจจะเสียงรบกวนแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อยากให้เบิ่งบรรยากาศหมอกนะช่วงนี้ สมบูรณ์เลย คักอีหลีวะ บรรยากาศสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ อยู่ที่สวนแตงโมเนาะ โอ้ย เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หมอกเนาะ ตอนนี้เฮากำลังอยู่ในกลุ่มหมอกเลย โอ้ย โอ้ย แนมบ่เห็นหยัง <laughs> บรรยากาศดีสุดๆเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้ เห็นบ่ สมบูรณ์ โอ้ ย ทางหลังเฮาแม่งโคตรหนาเลย หมากโมเฮากำลังเป็นหน่วยเนาะ หน่วยบิดหน่วยเบี้ยวก็บ่ได้อึด บรรยากาศดีอีหลีทุกคนเอ้ยมื้อนี้เนาะ หมากโมก็เริ่ม ยอดก็เริ่มเดินแน่แล้ว หมากโมก็ยอดเริ่มแบบว่าไคแน่ขึ้นมานะ บรรยากาศแม่งโคตรดีเลยยามเช้าๆเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ยังความหนาวความเย็นยังมีการควันออกปากอยู่ โอ้ หมอกเนาะ ทางสวนมันบ่ได้มีเด้อหมอกเด้อฮะ ทางนี้บ่มีหมอกนี่ พู้นมันไปทางพู้นเลย นี่ๆๆ มันกำลังมานี่ เห็นบ่ นี่ๆ มันกำลังมาทางนี้เนาะ เอ้ย สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย คักอีหลี หาไสบ่ได้เลยแนวนี้ฮะ บ่ต้องไปซมไกลหมอกเนาะ ขอให้ตื่นแต่เช้ามาซมอยู่ <laughs> นาเฮากะ อยู่บ้านเฮาเองกะมีหมอกให้เบิ่งเลยเนาะ ตอนนี้เฮากำลังเปิดน้ำใส่อยู่เด้อนี่เนาะ ตอนนี้เฮาเปิดน้ำใส่ทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ เพราะว่าเพิ่มการเร่งหมากเร่งอีหยังมันน่ะนะ เร่งหมากเร่งอีหยังมัน ถ้าว่าน้ำบ่ถึง ปุ๋ยบ่ถึงมันอยากบิดเนาะ โอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย พ่อใหญ่เวียงเลาประกาศงานบุญกองข้าวเนาะ วันที่ 31 เนาะ อยู่บ้านนาดง เมืองชุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเนาะ อาจารย์โต้ยเพิ่นผู้มา วงอาจารย์โต้ยเพิ่นผู้มาถ่ายคลิปให้คลิปแรกๆนั่นแหละ หมากโมก็กำลังไปได้ดีเนาะ เดี๋ยวประมาณจักหน่อยเฮาสิลงมาฉีดยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็ยาบำรุงมันเนาะ ฉีดยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ฉีดยาบำรุงมัน เสียงอาจสิบ่แจ้งใสปานใด เพราะว่าบ่ได้มีไมค์มีหยังเนาะ ไมค์ก็ตายแล้ว ไมค์ของจีนซื้อมาก็พอปานนั้นแหละ คือว่าแหละ ตอนนี้เฮากำลังเปิดน้ำให้มัน โอ้ บรรยากาศมาแล้วทุกคน <laughs> พู้น มันไปทางพู้นเลย มันขึ้นเทิงพู้น เห็นบ่ มันขึ้นมาทางพี้ พี้ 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 เห็นบ่ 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 เอ้ย แจ๊ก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  นิโคเอ้ย นิโคลัสพู้น นิโคลัส แจ็คสัน บรรยากาศมันมาแล้ว ตอนนี้เฮากำลังปล่อยน้ำเนาะ
ปีปอกคำไหลนี่มันบ่มีบ้านเฮา
ดีเด้อ โตนี้แม่นแบล็คแจ็คเนาะทุกคนเนาะ เฮาเปิดน้ำให้ประมาณมื้อละ 20-30 นาที เช้าแลงเนาะตอนนี้เนาะ อายุแตงนี่ก็ได้ประมาณ ประมาณ 40 มื้อแหละทุกคน แถว 40-50 มื้อนี่แหละ เพราะว่าเฮาปลูกวันที่ 5 เนาะ คันมันฮอดวันที่ 5 อีกนี่มันครบ 2 เดือนเนาะ มื้อนี้วันที่ 20 ปลายแล้ว 22 23 แล้วเนาะ เอ้ย บรรยากาศโคตรดี บรรยากาศโคตรดีทุกคนเอ้ย เอ้ย นี่ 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 ยอดมันเนาะ ยอดมันก็บ่ได้อวบใหญ่ปานใด หากแต่ว่าก็ไคแน่อยู่ หน่วยมันบ่งามนี่ เห็นบ่ หน่วยมันขี้ล่าย เฮาจะได้หาเลือกออก ต้นหนึ่งมีอยู่ ต้นหนึ่งตัดยอดแล้วมันจะมีอยู่สี่เถาเนาะ สี่เครือ เฮาก็จะเอาไว้สี่เครือ ในสี่เครือหั่นเฮาจะเอาไว้สี่หน่วย หลังจากผ่านไป 20 หน่วยไข่แล้ว เฮาก็จะเลือกออกสองหน่วยให้มันเหลือสองหน่วยเนาะ สรุปแล้วต้นหนึ่งน่ะเหลืออยู่สองหน่วย ต้นหนึ่งมีสี่เครือ เข้าใจบ่ ต้นหนึ่งมีสี่เครือ หลังจากที่เฮาตัดยอดมาแล้ว ต้นหนึ่งมีสี่เครือ มันสิมีเครือละหน่วย แล้วเฮาก็คัดมาให้มันเหลือสองหน่วยเนาะ หากแต่ว่าเครือน่ะก็ปะไว้สี่เครือคือเก่าเด้อ ปัญหามันเฮาใส่ฝุ่น เฮาใส่ปุ๋ยมื้อนั้น แล้วเอาเสียมสับสายน้ำหยดลง น้ำมันไหลออกหมดเลย นี่เด้อ หมากใหญ่แล้วประมาณโลหนึ่งแล้วเนาะ ประมาณโลหนึ่งโลปลายน่าจะได้อยู่นี่ นี่ บิ๊กซัน บิ๊กซันเนาะตัวนี้เนาะ บ่แม่นแบล็คแจ็คเด้อ บิ๊กซันเนาะ <laughs> หมากขี้ล่ายนี่ เฮาบิดออกเนาะ บ่ได้ โอ้ย น้ำหมอกแม่งแฮงว่ะทุกคน
ท่านแชมป์ เจ๊สวย นาดง 66 ท่านแสน มันบ่แม่นท่านแสน เจ๊แพทย์ มันก็เป็นท่านแสนเนาะ ท่านแสน ท่านแสนเนาะ 66 ท่านเจ๊แพทย์ นาดง
เห็นบ่ จก เอานั่นเสียมสับเนาะ บ่ได้หาผ้าเต็บมาติดไว้ ผ่านน้อยเดียวเท่านั้น ว้าย บรรยากาศดีขนาด คือในนี่นี่มันบิดนี่ เฮาเลือกออกนะ ปัญหามันก็คือข้อยเลือกหมากบ่ได้เนาะ แบบว่าข้อยเลือกหมากบ่ได้นะทุกคน แบบว่าข้อยจัดเครือปุ๊บนี่พัดลมมาเนาะ ลมมามันก็สวนเสียนไปคือเก่า ลมเฮ็ดพัดเนาะ ลมพัดหั้นพัดนี่ <coughs> บัดเฮาสิมาเลือกหมากแล้วมันลำบากบาดนี้ มันสวนไปสวนมาเนาะ โอ้ บรรยากาศดี ได้เรื่องอยู่บ่เนาะ ตากน้ำหมอกแนวนี้ ตากน้ำหมอกแนวนี้เป็นไอไปจักทั่ว <coughs> ย่านเว้าบ่ทันสุดความซ้ำ สิตาย <laughs> สมบูรณ์ บรรยากาศสมบูรณ์ สมบูรณ์ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งแตงโมก่อนเนาะ จักบาด ตอนนี้เฮากำลังหยดน้ำมาอยู่เนาะ อันนี้บิ๊กซันเนาะ ค่อนข้างจะออกหมากดีทุกคน บิ๊กซันนี่ หมากแบบว่า หมากหลายโลดนะ บิ๊กซันนี่ หมากหลายเนาะ คือแนวนี้นี่ มันเห็นบ่ จักเครือมันไปทางใดแน่นี่ เห็นบ่ ก็เลยได้หมากนี่เนาะ เครือจักมันไปทางใดแน่ หาบ่เห็น แต่ว่ามันสวนเข้าไปในแล้วก็แล้ว มีแต่ได้หน่วยใดเอาหน่วยนั้นก่อนเนาะ โอ้ ทีแรกคิดว่ามันสิบ่เป็นหมากปานนี้เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามันลมแฮงเนาะ ลมกับหนาวมันใบกรอบเขานี่ นี่ก็ยังบ่ทันได้เซาใบกรอบอยู่เด้นี่ เห็นบ่ ใบยังกรอบอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ผลพวงมาจากลมแฮงลมหนาวเนาะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ มันบิดนี่ มันบิดเบี้ยว เห็นบ่ มันรูปทรงมันบ่ได้ รูปทรงมันไม่ได้ สายน้ำหยดนี่ก็อยากมีปัญหาเนาะทุกคน เพราะว่ามันอยากตัน สายน้ำหยดมันอยากมีปัญหา มันอยากตัน เอ้ย น้ำหมอกยังแฮงอยู่ทุกคน ทางพู้น ทางพู้น น้ำหมอกแฮงเนาะ เฮ้ย บรรยากาศแม่งดีมื้อนี้ สมบูรณ์ขนาดนี้ แล้วตะวันกำลังจะขึ้นเนาะ ทิศตะเว็นขึ้นทางนั้น โอ้ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่ลาวก็จะประกาศดังดีแท้เด้ เด็ดหมากออก เด็ดหมากออก หน่วยใดบิดเลยเด็ดออกเลย นี่ หมากมันจะเสื่องอยู่เนาะมื้อนี้เด้อ นี่เห็นบ่ หมาก ควันออกปาก เห็นบ่ มันใบกรอบ เห็นบ่ ยังอยู่เด้ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ก็บ่ได้ตัดต่อเลยเด้ เอาเรียวๆเลย <coughs> น้ำหมอกน่าจะแฮงเนาะ ประมาณโลนึงน่าจะได้แล้วทุกคนเอ้ย ยังบ่ได้ก็ให้ได้หน่วยละ 4 โล 5 โลพอเนาะ บ่ฮอด 6 อย่ามัน ว่าแต่ได้หน่วยละ 4-5 โล บ่หลุด 3 โล <coughs> เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนแป๊บนึง บรรยากาศ โอ้ย แม่งโคตรหนาวะ มาจังซี่แนมบ่เห็นหยังเลยทุกคน อยู่ในนี่ น้ำหมอกนี่เห็นบ่ เดี๋ยวพามาย่างเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน พาย่างเบิ่งบิ๊กเบิ้มกับแบล็คแจ็คทางนี้ พาพี่พาน้องย่างลงมาเบิ่งทางนี้ก่อนจักบาทสองบาท ธรรมดาแถวนี้นี่มันถึงกันเบิดเลยเนาะ เพราะว่าเครือมันมาทางลอย มันเลยบ่ถึงกัน เพราะว่าลมพัดมัน นี่ ตัวนี้บิ๊กเบิ้มเนาะ เห็นบ่ บิ๊กเบิ้ม มันเป็นหน่วยเรียวๆยาวๆเนาะ นี่มันรูปทรงบ่ได้นี่ เอาออกเลย เห็นบ่ บ่ผ่านเนาะ เอาไป เฮาบ่ได้เลือกหมาก เลือกหมากบ่ได้ มันสวยไปสวยมา คันเลือกหมากได้นี่สมบูรณ์เนาะ ให้มันได้ต้นละสองหน่วยซะ คันได้เป็นไปได้ก็ต้นละหน่วยหั้นแหละ ให้ได้ต้นละหน่วยแฮ่งดีเนาะ ต้นละสองซะ เฮาเอาต้นละสอง เพราะว่ามันจักแนวใดเนาะ เห็นบ่ เขาเอิ้นบิ๊กเบิ้มเนาะ เพิ่นเขียนไว้ในอันนั้นน่ะ เพิ่นว่าบิ๊กเบิ้ม เพิ่นว่าบิ๊กเบิ้มเนาะ โอ้ย เสียงพ่อใหญ่เวียงเพิ่นคือดังดีแท้เด้ พ่อใหญ่เอ้ย ลาวกำลังประกาศงานบุญเนาะ งานบุญผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่าสามัคคีเด้อทุกคนเด้อ ผ้าป่าสามัคคีเนาะ อยู่ที่บ้านนาดง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเด้อ นี่สายน้ำหยดมันอยากตันเนาะ มันอยากตันก็ส่งผลให้มันออกนี่ค่อย บิ๊กเบิ้มกำลังเป็นดีดี เห็นบ่ บิ๊กเบิ้มนี่ค่อนข้างจะขวดใหญ่เนาะ นี่เห็นบ่ นี่ขวดมันเห็นบ่ สมชื่อเขาอยู่ สมชื่อว่าบิ๊กเนาะ บิ๊กภาษาอังกฤษแปลว่าใหญ่ บิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้มก็น่าจะแปลว่าเบิ้ม เบิ้มก็น่าจะหมายความว่าใหญ่แหละ ความหมายมันก็ดี นี่เห็นบ่ มันบิด เห็นบ่ มันบิดนี่สกัดออกเลย นี่เห็นบ่ นี่ หน่วยนี้นี่ดูดีมีอนาคตเนาะ ถ้าเฮาเลือกได้ เฮาก็จะนำมาเลือก บิดออก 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 มะเร็งเต่าแตงนะฮะ นี่เห็นบ่ เต่าแตง เต่าแตง เต่าแตงก็มานะทุกคนเนาะ นี่ เต่าแตง น่าจะกินอร็ดอร่อยเนาะ บ่เฮ็ดมันเนาะ เพราะว่ามันน่าจะใหญ่วิดแหละ เรื่องเต่าแตงบ่ค่อยมีปัญหาเนาะ ย้านแต่แมลงวันทอง นี่เห็นบ่ นี่ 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 ติดดีใช่เนาะ ปลูกทีแรกขี้ร้ายขี้ร้ายเลยเด้ บ่เป็นตาเป็นเลยนี่ นี่เห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศมันโคตรดีเลยทุกคนเอ้ย ให้ทุกคนมาสัมผัสมื้อนี้เนาะ อยู่ท่ามกลางหมอกหนาเต็มทีบเลย เห็นบ่ ลามขี้ดินอยู่ เห็นบ่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้มาสัมผัสนำกันเนาะ ความเย็นหนาวแบบว่าเย็น อากาศเย็นแบบว่านี่ เห็นบ่ เย็นเนาะ นี่ทางหน้ามันหนาแฮงเนาะ หากแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์มันบ่ค่อยหนาปานใด เพราะมันบ่คืออยู่ในตัวจริงเนาะ นี่ นี่ ติดหมากดีขนาดเนาะทุกคน บิ๊กเบิ้มนี่ หน่วยละโลก็มีเลยเด้อ โอ้โห หน่วยละโลตัวน่ะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ มันหลีลึบๆ ลึบๆ อยู่ เห็นบ่ หมากติดดีเด้อ บิ๊กเบิ้มนี่ เสียดายแต่เลือกหมากบ่ได้เนาะ มันสวนไปสวนมา เครือมันเยอะ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันบิดนี่ มันติดตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้ออกมามันบิดเลยเด้ มันบิดอัตโนมัติเนาะ ใครแน่ อีกอย่างหนึ่งก็อาศัยธรรมชาติ ธรรมชาติเลือกให้เนาะ แปลว่าธรรมชาติเลือกให้แนวใดก็คือ ลางเทื่อมันติดหมากนี่ หมากต่อไปมันสิบิดเองอัตโนมัติเลยเด้ นี่เห็นบ่ แบล็กแจ็คนี่ เห็นบ่ นี่ แบล็กแจ็คนี่ นี่ หมากแบล็กแจ็คมันมีให้เห็นตลอดเนาะ แบบว่าเครือเดียวสองหน่วยเรียงติดกันได้นี่ เห็นบ่ นี่ เครือเดียวกันได้นี่ เห็นบ่ ขวัญมาจากคนเดียวกันได้นี่ นี่ เห็นบ่ มาจากขวัญตัวนี้นี่ แล้วก็มาอีกขวัญตัวนี้ นี่ ตัวนี้แม่นบิ๊กเบิ้มเนาะ บิ๊กเบิ้มนะทุกคนเนาะ หมาก อ๋อ เริ่มเห็นหมากแล้ว น้อยๆ แน่ๆ เริ่มมีแน่แล้วเนาะ น่ะ เห็นแล้ว เห็นบ่ สองหน่วยเฮียงกันนะ กับขาอันติดกันอีกแล้วฮะ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ นี่ หมากกำลังส่ำนี้เนาะ กำลังเร่งน้ำเร่งปุ๋ย หากให้ไปแล้วปุ๋ยนะ สายน้ำหยดอยาก มันก็อยากตันแน่หน่อยหนึ่งเนาะ หากยามมันแหละ น่าจะใช้ได้อยู่ดอกก็ว่า นี่แบล็กแจ็คนี่เห็นบ่ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อากาศมันจะเป็นได้ไอเนาะ <coughs> มันเป็นขนขึ้น นี่คือคนนี่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ ขนขาวๆ เห็นบ่ เห็นบ่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ เห็นบ่ ตัวนี้มันแบล็กแจ็คเนาะ เห็นบ่ โอ้โห ตั้งชื่อคือจังได๋ เห็นบ่ ถ้าว่าลมบ่เฮ็ดต้องข่อยจัดนะ โอ้ย นาเต็มถีบเบิดแล้วแถวนี้ บ่เห็นดินดอก เอ้ย หมอกเย็น เย็นแฮงอีหลี มือจนแดงเนาะ มือจนแดงเลยทุกคนเด้ คลิปนี้ก็สิยาวแน่เนาะ ผู้ใดที่เบิ่งก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ บ่เบิ่งมาฮอดเท่านี้ก็อย่าลืมสนับสนุนกันโดยการกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ก็พอเนาะ นี่ปัญหามันก็คือเฮาเอาหน่วยไกลโพดเนาะ เฮาเอาหน่วยไกลโพด อย่ามัน นี่ปัญหามันเห็นบ่ เชื้อราเนาะ เชื้อราลมแฮงมื้อนึงหั่นนี่ นี่เขาเอิ้นน่าจะแม่นราน้ำค้างหรือว่าอิหยังสักอย่างแหละ หรือว่าบ่ซั้นก็แพ้ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยเฮาก็บ่ได้ใส่ มันน่าจะบ่แม่นแพ้ปุ๋ยดอก หมากกำลังเริ่มมาเนาะ แต่ว่าน้ำนี่ โอ้ คันถ้าได้เงินไว้นี่ซื้อกัน ข้อยสิซื้อผ้าปูไว้โลดเนาะ ปีหน้ามามันจั่งบ่ยาก ผ้ายางคลุม ผ้ายาง เพราะมันบ่มีผ้ายางคลุมนี่มันจักแนวใดนะทุกคน มันก็ได้อยู่นี่แหละ ความงามมันก็พอได้ หากแต่ว่าเฮ็ดยากแหน่หน่อยหนึ่ง มันบ่คือผ้าปูปานใด ผ้าปูมันจะควบคุมวัชพืชหญ้าไว้ได้เนาะ แล้วก็มีข้อดีหลายๆอย่างแหน่ คันคลุมนะ คลุมไคกว่าบ่คลุมนะ เว้าง่ายๆก็ดีเนาะ มันติดไกลโพด เอาออก
รวมได้ 82 เนาะ ฮองประธาน รวมได้
มันติดไกลโพด เอาออกหน่อยเนาะ เห็นบ่ น้ำมันเริ่มทะลุออกมาพี้แล้ว น้ำมันทะลุมาในนี้ สาเหตุก็ดินแข็งเนาะ เดี๋ยวเฮาขึ้นมานี่เฮาก็จะเอายามาฉีดเนาะ เอามาพ่นเนาะ พวกยาฆ่าเชื้อรา ราน้ำค้างนะนี่ ยาฆ่ารา ราน้ำค้าง ใบไม้นี่ และกะบำรุง เบิดเท่านั้นแหละเนาะ บ่มีหยัง แมลงมีหยังก็บ่ได้ค่อยไล่มันปานใด บ่ได้ใส่ยาแมลงมันหยังปานใดเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีเลยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ผู้ใดที่เบิ่งก็ขอขอบใจหลายๆ บรรยากาศแม่งโคตรดีเลยมื้อนี้เนาะ